ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนคลิปนี้มาดู ชุด2ตัวล่างตรงอีกชุดหนึ่งนั้นเพื่อนนะ ชุด2ตัวล่างตรงชุดนี้ เลขมันจะหลายตัวกว่าชุด2ตัวล่างตรงชุด ยาวๆอีกทีหนึ่งนั้นเพื่อนนะชุดนี้จะเดินสั้นกว่าแต่หลายตัว แต่เข้าทุกงวดเหมือนกัน3 4 5 10 20 25ชุดตรงนั้นเพื่อนนะ25ชุดตรง2ตัวล่าง แล้วก็ อีกชุดหนึ่งก็ ที่ผมถ่ายเพื่อนไปก่อนหน้านู้น3 4 12 12 12ชุดตรง อันนี้25ชุดตรง ไปเปรียบเทียบใส่กันนั้นเพื่อนนะชอบชุดไหนชอบสูตรไหนชอบคลิปไหนเพื่อนก็ดูเลื่อนไปดูเลื่อนลงไปดูแล้วก็ ชอบก็ หรือเพื่อนชอบตัวชนก็ลอง แคปแต่ละคลิปนี่ไปใส่กันดูว่ามันจะเป็นไปได้ไหม <coughs> ก่อนก็ดูแนวทางเราเพื่อนฝากช่องฝากคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ หลักสิบเป็นหลักสิบหลักหน่วยเป็นหลักหน่วยแล้วก็ผมเอา เขียนแต้มเอาดินสอเขียนนั้นเพื่อนนะเอาดินสอเขียนแต้มใส่ด้วยกัน เพื่อนคอยดู ไม่หมด ไม่เห็นหมด อ่ะ ผมลองเขียนมันว่างก็เลยเขียน2ตัวแล้วก็ลองมาเขียนเป็นแต้มเดินนานเพื่อนนะ งวดแรก26นั้นเพื่อนนะ2สูตรนี้26อันนี้มา2ตัวอันนี้มาหน่วยตัวเดียว หลักสิบมา2หลักหน่วยมา6 2 6แต้ม8เข้าแต้มนั้นเพื่อนนะผมมาดินสอเขียนเอาตำแหน่งนี้แล้วเพื่อนเนี่ย เอาตำแหน่งเดียวกันเขียนแต้มอีก ก็ ลองดูนั้นเพื่อนนะ เอาสองตัวล่างนั้นเพื่อนนะ มางวดถัดมาหลักสิบเลข5สูตรนี้เป็นคู่คี่นั้นเพื่อนนะ เป็นหลักสิบคู่คี่ อย่างได้เลขคี่อันนี้ก็เลขคี่ทั้งหมด อันนี้ก็จะรวม แต่ก็เข้าทุกงวด อันนี้แต้ม8อันนี้แต้ม5อันนี้แต้ม9เรื่องว่าผมมองผิดนั้นเพื่อนนะ มันต้องตำแหน่งเดียวกันทั้งหมด ต้องตำแหน่งเดียวกันทั้งหมดแสดงผมไปมองเลขผลออก ผมมาตำแหน่งนี้ทำแต้ม มันตัวเดียวกันทั้งหมด อันนี้มันต้องได้ศูนย์ผมไปมองตรงนี้เพื่อนนี่น่าจะมองตรงนี้ศูนย์ ว่าตรงนี้5ตรงนี้ก็ต้องเป็น6ตรงนี้6ตรงนี้6ตรงนี้0ก็ต้องเป็น0 0 0บวก2ได้2 2 2บวก1เป็น3บวก2เป็น5บวก2เป็น5เป็น6เป็น7เป็น8นี่มันจะถูก มันก็มองอยู่เมื่อกี้นี่ ตัวเดียวกันหมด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 ข้างล่างด้วย มาที่นี่ หลักหน่วยเลข0ครบล่าง แต้ม5แต้ม8ไม่วงนั้นเพื่อนนะแต้มเพราะว่าผมยังไม่เขียนจริงผมเอาดินสอเขียนเล่นๆนั้นเพื่อนนะแต่มองเห็นเป็นตัวเลขอยู่ ผมเอาตำแหน่งนี้ทำแต้มด้วย หลักสิบ หลักหน่วย ครบ2ตัวล่างแต้ม9แต้ม9ก็1บวก2บวก1บวก2บวก1บวก1แต้ม9เข้าแต้ม9มาหลักสิบ หลักสิบเลข3หลักหน่วยเลข1 เข้า แต้ม4 9บวก2บวก1บวก2เข้าแต้ม4แต้มผมไม่วงนั้นเพื่อนนะผมต้อง เดี๋ยวเอาไปลอกใส่อีกหน้าหนึ่งอันนี้ลองเขียนดูมันเข้า หลัก10เลข5หลักหน่วยเลข8เอาเลข8มาเอาตำแหน่งเดียวกันเลข8ยกมา8บวก2บวก1 1บวก2เป็น3เข้าแต้ม3ครบ2ตัวล่างแต้มเข้า หลัก10เลข7หลักหน่วยเลข7ครบ2ตัวล่าง เลขเบิ้ลก็เข้า เอา7มาเดิน7 7บวก2เป็น9บวก1บวก2บวก1บวก1แต้ม4เข้าแต้ม มางวดนี้หลัก10เลข6หลักหน่วยเลข1เอา1มาเดิน1 1บวก2บวก1บวก2บวก1บวก1เข้าแต้ม7ครบ2ตัวล่างแต้มเข้า หลัก10เลข8หลักหน่วยเลข7เอา5มาเดิน5บวก2บวก1บวก2แต้ม5 8กับ7บวกกันแต้ม5เข้าแต้ม5ตัวแรก หลัก10เลข3หลักหน่วยเลข7แต้ม0แต้ม0เอา3มาเดิน3บวก2บวก1บวก2บวก1บวก1แต้ม0เข้าแต้ม0เข้าแต้ม ปักหลักก็เข้าแต้มก็เข้าแต้มสูตรใหม่เขียนเสร็จเมื่อวานเนี่ย แต้มสูตรใหม่เขียนเสร็จเมื่อวาน มางวดถัดมา หลัก10เลข2หลักหน่วยเลข2ครบ2ตัวล่าง แต้ม4เอา1มาเดิน1บวก2เป็น3 3 3บวก1เป็น4แต้ม4แต้มเข้า มางวดที่ผ่านมา <coughs> มองเห็นโนซาวป่ะเพื่อนต้อง กเอ็มก็ไอใส่ ไม่ หลักสิบเลข5หลักหน่วยเลข2ได้ครบ2ตัวล่าง แต้ม เอา9มาเดิน9บวก2เป็น1บวก1บวก2บวก1บวก1บวก1แต้ม7 5บวก2เป็น7แต้ม7มางวดนี้หลัก10ได้เลขคี่ หลักหน่วย ผมจับคู่ให้เพื่อนไปนะ จับคู่ให้เพื่อนไป แต้ม คลิปที่ผ่านมา ที่ผม เขียนชุด2ตัวบนชุด2ตัวล่าง4 3 12 12ชุดตรง ชุดนี้ผมมาแต้มชุดนั้นด้วยมาชุดนี้ แล้วแต่แต้มชุดไหนจะเข้านั้นเพื่อนนะ แต่ถ้าว่าตัวชนมี1มี3 1 3มีแต้มแค่1กับ3จะมาไหม ชนกันกับที่ว่างวดก่อนที่ว่าผมถ่ายเห็นเพื่อนไปไม่ใช่งวดก่อนงวดนี้แหละแต่ถ่ายคลิปก่อนโน้นคลิปแรกๆคลิปไม่รู้ว่าคลิปที่เท่าไหร่ อ่ะอันนี้ผม จับคู่ให้นั้นเพื่อนนะ จับคู่ให้เมื่อกี้นี่ หลัก10เลข3เลข5เลข7เลข9เลข1หลัก10มาถึงกากบาทนี้ หลักหน่วยเลข5เลข6เลข7เลข8เลข9นับเรียงแต้มอันนี้คือหลักหน่วย ถ้าแต้มชนถ้าแต้มสูตรนี้เข้านั้นเพื่อนนะแต้มสูตรเอาดินสอเขียนเนี่ยนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจะย้ายไปใส่สมุดให้มันมาตรฐานอันนี้ยังเอาดินสอเขียนมันก็เข้าทุกงวดในจำนวน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12งวดนี้ หลัก10หลักหน่วยเดิน12งวดเท่ากันแต้มเดินเท่ากัน อันนี้คือทำย้อนหลัง ยังไม่เห็นผลงานงวดหน้าถ้าออก ว่าแต้มตัวชนตัวนี้กับแต้มชุดนี้ตัวไหนจะเข้า ถ้าเกิดว่าเป็นตัวชนเข้า มีแต้มหนึ่ง แต้มมีแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง แต้มสามแต้มสาม ถ้าแต้ม อันนี้3สูตรอันนี้1สูตรเป็น4สูตรถ้าแต้มเข้ามันจะเหลืออยู่แต้ม1กับแต้มขี้ทั้งหมดนั่นเพื่อนนะ แต้มเราจะเหลืออยู่แค่1 3แต้มล่างนั้นเพื่อนนะ แต้ม2ตัวล่างจะเหลืออยู่2แต้ม จะเหลืออยู่2แต้มจะมาไหม อันนี้ไม่รู้ผมเขียนเอาเลย เขียนตัวเลขนี่แหละไม่รู้เลขอะไร เลข6กับเลข7เลข1กับเลข นี่ อ้าว ถ้าจับตามแต้มนั้นเพื่อนนะถ้าคนชอบตามแต้มถ้าคนบางคนไม่ชอบตามแต้มก็ชอบอะไรเด่นตัวเองก็เอานั้นเพื่อนนะ แต่ถ้าเข้าแต้มแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่งก็จะมีชุดนี้นั้นเพื่อนนะ เห็น เพื่อนในกลุ่มบอกว่า3เด่นนั้นเพื่อนนะหลายสำนักเขา3เด่น ผมไม่เด่นตามเขานั้นเพื่อนนะผมเอาตามแต้มอันนี้คือตามแต้มตามสูตรของผม แต้ม3แต้ม3อันนี้ก็แต้ม5อันนี้แต้ม2นี่แต้ม0นี่แต้ม1นี่แต้ม1แต้ม1เพื่อน นี่แต้ม1นี่ไงแต้ม3แต้ม3อันนี้แต้ม4อันนี้แต้ม7แต้ม4อันนี้แต้ม2แต้ม0แต้ม0แต้ม2แต้ม4แต้ม5แต้ม6แต้ม5แต้ม4แต้ม2แต้ม0แต้ม8อ้าว ถ้าแต้มเข้านั้นเพื่อนนะเราจะเหลืออยู่3ชุด ถ้าแต้มเข้า2ตัวล่างเราจะเหลืออยู่3ชุด จะเหลืออยู่3ชุดเพื่อนถ้า3เด่นก็38เข้าแต้ม1ถ้า6เด่น ก็51เข้าตามแต้ม ถ้า6กับ7เด่น ก็ได้เข้าได้3 7 3 76แต้ม3 76แต้ม3 5 56แต้ม1 38แต้ม1อ่ะ ได้3ชุดเพื่อนๆได้3ชุด แต่ผมให้สมาชิกไปไม่รู้ว่าผมจะเลือกถูกหรือเลือกผิดนะเพื่อนนะผมให้ไปชุดเดียวไม่รู้จะถูกหรือผิด แต่นี่มันได้3ชุด ก็ถือว่าดีดีมากนั้นเพื่อนนะ ดีกว่าชุดเดียว เดี๋ยวผมก็จะส่งชุดนี้ให้สมาชิกไป ให้เขาดูอีกทีนึงว่าให้เขาเลือกเอาจะเอาตัวไหน อย่างผมจับ3ตัวบน เลขดับผมไม่ตัดทิ้งนะเพื่อนนะ เลขดับผมไม่ตัดทิ้งดับหน่วยผมไม่ตัดทิ้งดับบนทุกหลักผมก็ไม่ตัดทิ้งผมเอามาเขียนใส่หมด3ตัวบน แต่ชุดเน้นของผมชุดเดียว ภูมิกับหนองจอกแกบอกว่าเอาแบบนั้นละอาจารย์ให้เขาเลือกเอาว่างั้นว่า แต่ผมยังไม่จับให้สมาชิกคนไหนอยากได้ชุดเดียว ถ้า หาเบอร์โทรผมเจอก็ลองโทรมานานเพื่อนนะ อยากได้ชุดเดียวคนที่คอมเมนต์มาว่าอยาก เน้นให้หน่อยชุดเดียว ถ้ามีตังโทรออกก็โทรมานานเพื่อนนะผมโทรไปไม่ได้นะผมไม่รู้เบอร์เพื่อน ถ้าเพื่อนมีเบอร์ผมอย่างนี้ก็เพื่อนก็หาเจอก็ โทรมา ผมไม่รู้ว่าเบอร์เพื่อนขึ้นต้นด้วยเลขอะไรแต่เบอร์ผมขึ้นต้นด้วยเลข0นั้นเพื่อนนะ เบอร์เพื่อนไม่รู้จะขึ้นต้นด้วยเลข8เลข9แต่ละคนนั้นมันไม่เหมือนกัน แต่เบอร์ผมเฉพาะเบอร์ผมคนเดียวขึ้นต้นด้วยเลข0ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนั้นเพื่อนนะ อยากได้ชุดเดียว คอมเมนต์มา เลขบนเป็นเลขที่หาเงินนั้นเพื่อนนะเลขล่างผมทำให้แล้ว อ่ะ17 นาทีน้อย น้อยกว่า18 นาทีนั้นเพื่อนนะแต่มากกว่า16 นาทีมากกว่า15 นาที ก็ถือว่าเยอะอยู่ ก็ถือว่าคุ้ม จับใส่แต้มได้3ชุด เป็นตัวกันให้ไปด้วยตัวเด่นตัวหนึ่ง อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนโชคดีทุกคน หอมปากหอมคอนั้นเพื่อนนะ ต้อนรับปีใหม่ ต้อนรับปีใหม่เพื่อนต้อนรับปีใหม่เอาเงินกลับบ้านลูกๆหลานจะเอาเงินกลับบ้านนั้นเพื่อนนะ เอาเงินกลับกรุงเทพไม่ใช่กลับบ้านมาบ้านแล้วมาหาพ่อหาแม่แล้ว อ่ะโชคดีทุกคนเพื่อนตัวเน้นของผมมีชุดเดียวอยู่ในนี้ ตัวเน้นมีอยู่ชุดเดียว อ่ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนครับสวัสดีครับ